สวัสดีครับพบกับผมนะครับแยมจาก1985 Production นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสำหรับเหล่า Mobile Filmmaker นะครับที่ประสบปัญหาเวลาการถ่ายทำแล้วเนี่ยภาพเนี่ยมันสั่นไหวนะครับวิธีแรกเลยนะครับก็คือการจับถือสมาร์ทโฟนนะครับบางคนเวลาเราถ่ายวิดีโอนะครับก็จะถือประมาณนี้นะครับมันก็จะสั่นไหวได้ง่ายนะครับเพราะว่าการจับลักษณะแบบนี้นะครับมันจะดูเหมือนแบบไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับวิธีการจับที่จะทำให้มั่นคงมากขึ้นนะครับก็คือการจับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ3นิ้วเนี่ยอยู่ตรงนี้และนิ้วก้อยกับนิ้วโป้งนะครับก็ล็อกแบบนี้ครับภาพที่ได้ก็จะนิ่งขึ้นนะครับขนาดใช้แบบมือเดียวนะครับผมยังรู้สึกว่ามั่นคงมากกว่าการถือลักษณะที่ผมบอกตอนแรกนะครับโอเคถ้าอย่างนี้นะครับความนิ่งเนี่ยมันยังไม่พอนะครับให้เราเนี่ยช่วยใช้มือเนี้ยประคองนะครับหรือถ้าใครคิดว่าภาพเนี่ยยังนิ่งไม่พอนะครับก็ให้เราใช้แขนเนี่ยแนบลำตัวแล้วก็ถือแบบนี้เลยครับแล้วก็มองจอนี่ฮะพอเราทำลักษณะแบบนี้นะครับภาพเนี่ยมันก็จะค่อนข้างนิ่งเลยนะครับและต่อไปนะครับการเดินถ่ายนะครับเวลาเราเดินถ่ายนะครับก็ให้เดินในลักษณะที่อาจจะเป็นการเคลื่อนที่ช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเราเคลื่อนที่เร็วมากเกินไปนะครับต่อให้เราจับแบบนิ่งแค่ไหนนะครับภาพมันก็จะสั่นไหวอยู่ดีนะครับเพราะว่าช่วงล่างที่เราเคลื่อนไหวนะครับมันจะส่งผลให้มีการกระเทือนต่อด้านบนนะครับดังนั้นนะครับก็ให้เดินในลักษณะที่คล้ายๆลักษณะย่องก็จะทำให้ภาพเนี่ยสั่นไหวลดลงนะครับต่อไปนะครับการเคลื่อนกล้องนะครับบางคนเนี่ยเวลาเราจะเคลื่อนกล้องทีนึงเนี่ยก็จะไปอย่างนี้เลยสมมติว่าไปก็ไปอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยฮะ มันส่งผลทำให้ภาพออกมาค่อนข้างเวียนหัวเลยนะครับดังนั้นนะครับเวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ยให้เราเนี่ยค่อยๆแพนซ้ายแพนขวานะครับทิ้วขึ้นทิ้วลงแบบนี้นะครับถ้าทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้ภาพเนี่ยออกมาค่อนข้าง smooth นะครับแต่ถ้าหากจะถามว่าหากแบบเคลื่อนที่ไปเร็วอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะทำแบบตอนแรกได้นะครับเพราะว่ามันน่าจะออกมาเป็นแนว action แล้วนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการเคลื่อนกล้องนะครับควรเคลื่อนกล้องเบาๆแบบนี้นะครับมันจะทำให้มุมภาพออกมาเนี่ยค่อนข้าง smooth ด้วยนะครับและต่อไปนะครับก็คือการใช้ไม้กันสั่นครับโดยตัวผมนะครับเลือกใช้เป็นแบรนด์ของ DJI นะครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ใหญ่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับการ set up เนี่ยไม่ยากเลยก็แค่หนีบโทรศัพท์ไว้นะครับแล้วก็เปิดตัวกันสั่นนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะตัดปัญหาเรื่องกล้องสั่นไหวได้เลยนะครับไม่ว่าเราจะวิ่งหรือว่าเราจะเดินนะครับมันจะสั่นไหวลดลงมากกว่าเราถือถ่ายแบบธรรมดาเลยครับอย่าง DJI Osmo Mobile 6 ที่เป็นของปัจจุบันนะครับจะมีกันสั่นที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับเพราะว่ามันมีมอเตอร์ถึง 3 แกนด้วยกันนะครับและมันยังช่วยในการจับถือได้สะดวกด้วยนะครับเวลาใช้ไม้กันสั่นเนี่ยการจับถือก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเวลาเราแพนซ้ายแพนขวาขึ้นลงเนี่ยมันสามารถทำได้แบบสะดวกสบายแล้วก็นิ่งมากๆนะครับและตัว Osmo Mobile 6 เนี่ยมันก็สามารถที่จะยืดออกไปได้นะครับมันจะทำให้องศาการรับภาพของเราเนี่ยได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับและหากเราใช้งานผ่านแอป DJI นะครับมันก็จะสามารถทำให้เราได้มุมภาพแบบล้ำๆนะครับถ้าหากเราทำผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะง่ายได้เลยครับอย่างเช่นการใช้ Hyperlapse Dynamic Zoom แล้วก็ Active Track นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน5 แล้วนะครับสำหรับ Osmo Mobile 6 นะครับ มันจะติดตามวัตถุโดยอัตโนมัตินะครับ เราอาจจะตั้งตัวกันสั่นไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่ามันมี tripod แบบนี้นะครับ สามารถตั้งกับพื้นได้ เราเปิด Active Tracking นะมันก็จะหันตามวัตถุที่เรา mark เอาไว้ได้เลยครับ แล้วมันก็ยังมีลูกเล่นอีกมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาลองไปเล่นดูได้เลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า DJI เนี่ยเป็นแบรนด์ใหญ่นะเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้นะครับ และก็ยังมีศูนย์อยู่ที่ไทย โดยราคาอยู่ที่ 4,999 บาท ประกัน 1 ปี ก็ถือว่าเป็นตัวจบสำหรับคนที่ต้องการทำคอนเทนต์ด้วยมือถืออย่างจริงจังนะครับ ตัวนี้นะครับ นอกจากกันสั่นได้แล้วนะครับ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในรูปแบบต่างๆ ให้เราได้ครบเลยครับ และหากใครสนใจนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้ไว้แล้วนะครับ